สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ก็จะมาแนะนำ ห้า ขั้นตอนในการใช้เลนส์โปรเกรสซีฟให้ง่ายขึ้นนะคะ สเต็ปที่หนึ่งนะคะ ฝึกมองวัตถุที่อยู่นิ่งนะคะ อย่างเช่นการมองทีวีในระยะเกิน หนึ่ง เมตรนะคะ เราก็จะใช้ส่วนบนของเลนส์ในการมองนะคะ หากยังมองไม่ชัดนะคะ ลองมองดูหน้ากระจกก็ได้นะคะ ว่าในระยะการมองไกลยังเงยศีรษะอยู่หรือเปล่านะคะ วิธีแก้ง่ายๆเลยก็คือการมองให้ตรงกับวัตถุที่จะมองก็จะทำให้มองไกลชัดขึ้นนะคะ สเต็ปที่สองนะคะ ก็ฝึกมองวัตถุในระยะเคลื่อนไหวนะคะ อย่างเช่นการเดินขึ้นลงบันได การเดินในบ้านหรือการขับรถนะคะ แต่ข้อควรระวังในการขึ้นลงบันไดนะคะ ก็คือถ้ายังมองบันไดไม่ชัด แนะนำให้เดินก้มหน้าเยอะๆนะคะ โดยใช้ส่วนบนของเลนส์ในการมองนะคะ ก็จะทำให้การเดินขึ้นลงบันไดชัดเจนและปลอดภัยมากขึ้นนะคะ สเต็ปที่สาม เป็นการฝึกมองระยะใกล้ เช่นการดูหนังสือ การดูโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็จะใช้ในส่วนของระยะใกล้ ให้เหลือบตาต่ำแล้วมองด้านล่างของเลนส์นะคะ โดยไม่ต้องก้มศีรษะลงนะคะ เราก็จะสามารถมองวัตถุที่อยู่ในระยะใกล้ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ สเต็ปที่สี่นะคะ ฝึกมองด้านข้างของเลนส์นะคะ เลนส์โปรเกรสซีฟทุกรุ่นจะมีภาพบิดเบือนด้านข้างของเลนส์นะคะ จะมากน้อยขึ้นอยู่กับรุ่นของเลนส์ที่เลือกนะคะ การมองในด้านข้างของเลนส์ให้หันศีรษะตามนะคะ อย่าเหลือบตามองนะ จะทำให้มองเห็นภาพเบี้ยวๆด้านข้างนะคะ ดังนั้นการหันหน้าตามวัตถุที่อยู่ในด้านข้างก็จะทำให้การมองชัดขึ้นนะคะ สเต็ปที่ห้านะคะ ก็คือการฝึกมองระยะกลางหรือระยะคอมพิวเตอร์นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเลนส์โปรเกรสซีฟในส่วนของระยะกลางหรือระยะคอมพิวเตอร์ก็จะมีความจำกัดนะคะ ขึ้นอยู่กับรุ่นเลนส์ที่เลือกใช้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นแนะนำระยะการมองคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือการวางขอบจอให้ตรงกับดั้งจมูกของเรานะคะ ตาของเราก็จะสามารถมองผ่านส่วนกลางของเลนส์ได้พอดีนะคะ